ครับครูโจ้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราวางตำแหน่งบ้านที่เราอยาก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 ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาติดตัวบ้านกัน การติดบ้านนะครับ ติดบ้านหรือพวกติดพวกตัวละคร ตัวตุ๊กตาหุ่นคนต่างๆนะครับ เราควรจะติดให้มันเป็นแนวระนาบอย่างนี้นะครับ ไม่ไม่ตั้งขึ้น นะครับ และไม่เฉียงลงไป นะครับ ควรจะติดในแนวแนวขอบกระดานอย่างนี้ นะครับ ส่วนมันในบางครั้งมันอาจจะ ติดแบนเข้าไปกับวัสดุพื้นเลยอย่างนี้ ก็แล้วแต่ว่าตำแหน่งที่ติด ในบางครั้งเราก็ติดติดเกาะเกาะไว้ข้างบน แล้วมันเกิดช่องว่างตรงนี้ ก็ก็สวยสวยขึ้น แต่ต้องคำนึงถึงความแข็งแรงของ ของตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันอ่อนก็จำเป็นจะต้องหาอะไรมาดามด้านหลัง นะครับ อันนี้ผมดามไว้แล้วนะครับ ใช้ตอกไม้ไผ่ดาม มันจะค่อนข้างแข็งแรง อันนี้ผมจะติดหลังแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้สองแบบนะครับ ยิงกาวที่วัสดุพื้นหรือยิงตัวนี้ก็ได้ หรือยิงทั้งสองอย่างก็ได้ นะครับ เราก็ดูว่าตัวไหนมันจะทำให้แข็งแรงกว่ากัน นะครับ ก็แล้วแต่และตำแหน่งของของของ ที่เราจะติด กดลงไปนะครับ อันนี้โดน โดนมีดนะครับ หาวัสดุเพลินไปหน่อย ขยันหาไปหน่อย หลังที่หนึ่งนะครับ หลังที่สองผมจะติดตรงนี้ แล้วก็ลองวางดูอ่ามันมีตำแหน่งที่สัมผัสกับพื้นคือตรงไหนนี้นะครับนี่มันโดนเปลือกไม้ แล้วก็นี่มองไว้เลยนี่เราจะยิงกาวตรงนี้แหละ นะครับ ตรงหนึ่งที่สองก็คือตรงนี้ยิงกาวตรงนี้ สองจุด คราวนี้ก็ลองกดดูแข็งแรงไหมอ่ะนี่แข็งแรงใช้ได้ก็ไม่จำเป็นต้องหาอะไรมารอง นะครับ ไม่จำเป็นต้องหาอะไรมารองตรงนี้เพราะว่านี่มันแข็งแรงดีแล้ว นะครับ ผมก็จะยิงกาวแค่สองจุดตรงนี้ หนึ่ง สองอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็วาง ลงไป อาจจะมีกาวเลอะบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาวัสดุตกแต่งมามาปิด ทับอีกทีหนึ่ง นะครับ เอานี่หน่อยนึง เพื่อให้แข็งแรงขึ้นนะครับ กดไว้ก่อน อ่ะได้แล้วนะครับเนาะ อันนี้ตัวช่วยนะครับ ก็จะมีใยกาวโดยเฉพาะเวลาทำแล้วเปิดพัดลมไปด้วย มันจะเกิดใยค่อนข้างเยอะก็ใช้นี่ไปด้วย นะครับ แข็งแรงดีแล้วนะครับ มาดูฝั่งนี้ เมื่อกี้เราวางตรงนี้หลังหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่มีไม่มีตำแหน่งให้ให้บ้านติดเพราะว่าถ้านี่ก็สูงไป ถ้าถ้าผมติดตรงตรงเปลือกไม้ไปนี้จะสูงไปเพราะนี้ผมอยากลงมาต่ำบังเอิญว่ามันเปลือกไม้ตัวนี้มันมันต่ำเพราะนั้นเราต้องใช้ตัวช่วยโดยหาอะไรมาหนุนรอง ผมก็จะใช้ ใยบวบ หรืออะไรก็ได้ครับไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องใยบวบ อะไรก็ได้ที่มัน มาช่วยหนุนรองเนี่ยผมใช้เปลือกไม้ตัวนี้ดีกว่า แข็งแรงดี นะครับ ผมติดลงไป ก็ไม่ต้องใช้แผ่นใหญ่เราใช้แผ่นเล็กเล็กแค่ไหนเล็กเล็กที่ว่าบ้านมันจะบังมิด นะครับ วัสดุที่มารองถ้าเป็นวัสดุที่มันดูกลมกลืนกับ กับพื้นนี่ยิ่งดีเพราะว่าบางทีเราบังไม่มิดนะครับเราติดแล้วมันมันบังไว้ไม่มิดมันก็ เขาก็ไม่รู้นะครับคนดูเขาก็ไม่รู้ว่านั้นนั่นเป็นวัสดุหนุนรองเขาก็คิดว่าเป็นพื้นนะครับก็กลมกลืนกันไปเลยถ้าเกิดใช้พวกเศษไม้พวกใยบวบหรือลังกระดาษอย่างเงี้ยก็ต้องมาระวังว่า ลังกระดาษมันจะโผล่ออกมาให้เห็นหรือเปล่าจะทำให้ภาพไม่สวยหรือเปล่าเราใช้เปลือกไม้ใช้วัสดุที่เป็นวัสดุพื้นเนี่ยในการหนุนรองนะครับก็ ก็จะ เนียนขึ้นนะครับนะยิงกาวตรงนี้นะครับ เนี่ยมันเบานะครับ เกาะกาวไว้นิดเดียวก็อยู่แล้ว เห็นไหมครับบ้านหลังนี้จะพิเศษกว่าหลังนี้หน่อยหลังนี้ติดกับพื้นอันนี้มันจะลอย ครับเกิดช่องว่างตัวนี้เวลาเรามอง ครับก็จะเกิดมิติ อันนี้คือข้อดีของภาพประดิษฐ์ นะครับผมใช้คำว่าภาพประดิษฐ์นะเพราะว่า เเห็นครูบาอาจารย์หลายท่านเขาบอกว่าภาพประดิษฐ์จริงๆแล้วมันจะต้อง แปะลงไปที่พื้นเลยอย่างน้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะเป็นภาพสองมิติที่มันแบนติดกับพื้น คราวนี้หลังมานี้มีการพัฒนานะครับโดยครูบาอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับท่านก็สอนให้ให้มีการยกความสูงของ ขอบกระดานอย่างนี้ขึ้นมานะครับแล้วแล้ว ติดงานโดยการให้เกิดช่องว่างอย่างนี้ นะครับก็ไปดูงานมาหลายที่ไปเรียนมาหลายที่นะครับนะ คราวนี้ หลังที่หลังที่สองนะครับหลังนี้นะครับบ้านมันแอนผมจะต้องเอาอะไรรองตรงนี้ หน่อยนึง นี่นะครับ หน่อยละ ตัวนี้จำเป็นต้องยิงที่ที่ตัวบ้าน นะครับก็ดูตอนที่มันยังไม่แห้งแล้วก็ดูว่าบ้านมันเอียงมันอะไรหรือเปล่า นะครับนะ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลังสุดท้ายเมื่อกี้เราวางตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้เกิดช่องว่างตรงนี้อีกแล้ว แล้วก็ดูจะไม่แข็งแรงด้วย ก็จำเป็นจะต้องใช้วัสดุ หนุนรองเหมือนเดิม นะครับ ผมจะใช้ ใยบวบแล้วกัน นะครับนะ อันนี้ก็สามารถย้อมสีได้นะครับ ถ้าชอบใช้ใยบวบก็อาจจะเอาไป เอาไปย้อมให้มันมีสีดำนะครับ เผื่อว่ามันโผล่ออกมา มันก็จะมองเห็นไม่ชัดเหมือนสีขาว นะครับ เผื่อว่าเราเราปิดไม่มิด อันนี้มิดไหม อย่างนี้นะครับ ไกลไปหน่อย ตรงนี้ นี่นะครับ ได้แล้ว คลิปนี้ผมทำให้ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ลูกค้าเขาสั่งภาพด้วย นะครับ เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกัน นะครับ เพื่อนร่วมอาชีพ คุณครูเขาขอ คลิปการจัดวางนะครับ เพราะนั้นแล้ว อย่าเอาคลิปนี้ นะครับ ไปเปรียบเทียบกับหลักวิชาการใดๆนะครับ อันนี้คือเทคนิคของผม นะครับ ซึ่ง ก็ มาจากการศึกษาเรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ทำ นะครับ ทั้งในส่วนของพาเด็กไปแข่งแล้วก็ทำเป็นงานอาชีพนะครับนะ เพราะนั้นไม่ต้องดราม่าเรื่องว่าไม่ตรงหลักวิชาการใดทั้งสิ้นนะครับ เอาชอบก็ทำนะครับ เอาชอบก็ทำ นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ นี่จัดบ้านอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นช่องว่างตรงนี้เห็นไหมครับ หลังนี้สูงสูงขึ้นมามากแล้วก็ต่ำลงไปต่ำลงไป ถ้ามีอีกหลังหนึ่งก็แบน แบนติดนี่เลย นะครับ เรียบร้อยแล้วบ้าน ผมตั้งใจจะทำวัด นะครับ ใส่ตรงนี้แต่ยังยังไม่ได้ทำไว้ นะครับนะ วิธีการวางระยะบ้านเสร็จแล้ว นะครับ ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ